สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง มื้อนี้เนาะค่ะจะเฉิมกับสิมาบ้านในหูดำนี่แหละค่ะมาเบิ่งกันข้าวโพดมื้อนี้ว่าจะเอาข้าวโพดไปขายเนาะค่ะพอดีแม่ค้าเจ้าของสวนน่ะเพิ่นนั่นโทรไปเบิ่งมาเบิ่งข้าวโพดเด้อเป็นตาได้บ่ว่าซั่นบัดนี้ก็เลยสิพากันไปเบิ่งมันอ่อนมันแก่ราคาส่ำใดเนาะค่ะก็จะไปฮอดกะสิแวะกินก๋วยเตี๋ยวกันนะค่ะโอ้ยบ่ผิด
แจกเส้นแจกเส้น
<laughs> สิแวะกินแกงเส้นฮ้อนๆบ้านเผานี่ล่ะค่ะบางที่ว่าเคยมากินเนาะค่ะแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้ออยู่หน้าปากทางเข้าหมู่บ้านนี่ล่ะค่ะแล้วเสริมสิพุ่นไปกินร้านเล็กๆข้างทางนี่แหละพี่น้องแต่ว่าแซ่บๆมื้อนั้นมากินน่ะเป็นตาอายเป็นตาอายพี่น้องลืมจ่ายเงินนี่หลี
แจกเงินคนทำได้เลย
บัดนี้ มาเดือนที่สองเอาเงินมาบ่ครบอีกว้ายสาวเสื่อมใส่การว่าได้อีหลีเด้ แกงเส้นมันเหลือบ่ล่ะจ้า เหลืออยู่เนาะ พี่น้องมื้อถ้วยแกงเส้นจัมโบ้ค่ะต้องสั่งพิเศษเด้อค่ะค่อยได้คือสาวเสื่อมนี่เด้อ คันว่าพิเศษก็กินบ่หมดดอกหลานล้านเนาะให้หลายหลายนะพี่น้องอันนี้บ่แม่นให้สาวเสื่อมเด้เราก็ขายคือจังลูกค้ามานั่นล่ะแกว่าสาวเสื่อมกินหลายก็เลยสั่งพิเศษ เนี่ยมากเบิ่งเส้น บ่อยากปรุงนี่แต่ว่าก็อยากกินปรุงนะเดี๋ยวกินบ่ปรุงไปก้อนเครื่องนึงเด้อพูดน่ะ มันนัวดีดิ นัวนัวกินบ่ปรุงไปก้อนเครื่องนึงค่ะกาว่ากินไปได้เครื่องนึงแล้วค่อยจะปรุงก็ค่อยสิปรุงเด้อพี่น้อง โอ้มึงดู ให้พี่น้องมึงอีกนี่นี่ ซุปเปอร์ยุยๆเนาะค่ะแล้วก็โครงไก่ ลูกชิ้นเครื่องแน่นมากเลยค่ะมาเด้อนี่พี่น้องนี่บ้านเผาเห็นปะ บ้านเผากับมีซอยเดียว นี่เราขายอยู่น่ะร้านตัดผมเด็กร้านตัดผมเด็กค่ะ พี่น้องเห็นตลกบ่ค่ะมันทำ แม่ค่ะ
ครับ
แม่ค้าได้กำไรอยู่เนาะเนี่ยเนาะให้เซ็นหลายปานนี้เนาะ ได้อยู่เด้อค่ะเพิ่นก็จะออกบ่เอากำไรหลายแต่ว่าผมดู โอ้ กระดอกกระเดือ
เป็นบริขายฮอตสมุยเนาะ
แต่ว่าเส้นแล้วเหนียวดีเด้พุ่นน่ะยืดได้อีก
เป็นกินนั่นคือเราไม่ไงนี่ ไม่ไงมันกินเป็นแค่นั้น
เบื่อ
ไม่ไง
ไม่ไงเราเบิ่งโทรศัพท์หรอตัวมือ
เราบอกเราเบิ่ง เบิ่งกินเป็นแซ่บมันมา
พี่น้อง
มึงพัก
บางร่างแกงเส้นก็ยังมีผักบ่มีหมด การบอกพริกนะค่ะหอมหินแล้ว <laughs> สาวเสริมมาสั่งตำนานมาเยอะค่ะร้านนี้ กินแล้วลืมใจค่ะ
คือนอนห้องมันจะสะดุ้งปะเพิ่นขายตอนตี 4น่ะ นอนอยู่เตียงหอมห้วยห้วยอยู่ ได้เสียของเพิ่นนี่แหละ
ขายดีก็ดอกเนาะ
เพิ่นตั้งเฮ็ดในเวลานั้นเลยเพราะว่าคนเป็นทางไกลไปเนาะ แต่หอดมันลงรถ
คล้ายๆว่า คนไปเป็นหลายร้อยไง200มานี่ มีร้านเดียวจะเด็กๆเป็น หอมห้วยห้วยตีดังเขาอยู่ ใกล้สิฮอดงานสงกรานต์ละ ถ้าสมัยตะกี้กะก้อนกลับบ้านแม่ก็จะพาไปแบบ สิ่งหนึ่งนอกเหนือจากอยากไปไหว้หลวงพ่อพระไสยกะนี่แหละแกงเส้นค่ะ จำได้ว่าแกงเส้นร้านดังๆกันกระดังอีหลีอยู่ร้านนี้อย่างบุแต่ว่าบ่กินบ่ได้กินร้านนั้นเด้ กินจะไปกินร้านคุณยายร้านหนึ่งเพิ่นเอาเตียงดอกตะกี้สมัยตะกี้ก็บ่ค่อยมีโต๊ะสำเร็จแบบนี้เนาะ
เตียงมันเจ้ เดินมาล้ำมั้ง
เบิ่งหมอลำแน่แล้วก็ออกมากิน เนี่ยที่ว่าได้ซื้อกลับบ้านก็เป็นปลาหมึกแห้ง ปลาหมึกย่าง
ต้องตัดดีคนขอได้ ต้องตัดดี ตัดงาม
เนี่ยเหรอ
ตัดผมเนี่ยตัดดีตัดงาม
ตะกี้กับมิตรร้านแล้วนี่แหละค่ะตัดให้ในหูดำ เพราะว่าเราเสริมมักทรงเดี่ยวเด้ มักแล้วตอนเราเป็นทหารเด้ ยังจำบ่ลืมตอนสมัย บัดนี้ป้าต่อยเพิ่นส่งอัน แบตเตอรี่มาให้เนาะ เพิ่นส่งมาให้แล้วก็สิบ่ได้ใช้เป็นประโยชน์กันเลย ตัดเองเลยเนี่ย เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อหือ อ๋อเธออย่าบาตัดเสินเด้อ
งอกวะ
งอกในหูดำก็คืนเต็มละ <laughs>
งอกก็วะ อืมจัง
อายุคือเลข3เลยไม่งอกละ นักเรียน60 ปีกว่าแล้วดิ
ไม่งอกวะ
ยังบ่มีงอกเยอะ ผู้ลังคนกินก๋วยเตี๋ยวโอ้กินแกงเส้น กินแกงเส้นนี่คือแบบ ใส่อันอย่างก็ดำๆนะ
จะอยู่
ซีอิ๊วดำเปื่อยแล้วค่ะ มื้อนี้มาเบิ่งข้าวโพดคันงามก็เอาหลายอยู่นะ เอาไปเลาะค่ะ
มาเอามาข้าวมาตั้งไว้ว่าอยู่ตรงมัน
เขาขายแกงเส้น เกาเหลาตำบักหุ่ง ที่จริงเนาะ ร้านข้างทางนี่ต้องมีอันอย่างก็ ปิ้งไก่ให้มันควนๆน่ะนะคะเอามาล่อแขก <laughs> สุมอูดกากมะพร้าวไปให้คือปิ้งไก่น่ะ เอามันมาเป็นแบบจุดโดดเด่น
ไม่เห็นไหม
อ๋อแป๊บเดียวหล่อเลย หล่อเลยอาร์ตี้อ่ะ
ล่อผมเท่เว้ย
เออรอไปอ่ะ สงเก้าบนบ่า
อืม
เท่จังเลย
ตามใจพ่อทั้งหมดทุกตามใจพ่อ
รอเหมือนพ่อแล้วเนี่ยลูก
พ่อส่งรูปมาบอกให้ตาตรงนี้กัน
สงนักฟุตบอลผู้ใดวันเนี่ย พ่อคือมาแค่
อืม ไปกับแม่เทียมเลยนะ
ตัดมือมันเว้นแล้ว ขณะเด็กน้อยเปิดปิดเทอมเนี่ย
ตัดเรื่องกันเนี่ย ม่วนเนี่ย น้ำเลย
ตัดดีดิ นี่แหละว่าอยากขอโทษก็เราเขาจะไม่ให้เนื้อกิน อยากแกงเส้น ไก่ร้ายหลายพี่น้อง ทั้งไก่ทั้งตีนไก่
เสียดเด้อ
ยืดเลย มีขยะปะ บ้านเขาเพื่อขายตรงนี้
ขายอยู่
ขนาดกลับมาขายแกงเต็นยังไม่แรงมันบ้าง
แล้วเปิดมาก็20 ปีกัน
ยี่หลี กาย20 ปีได้ปะนอนอ่ะ
เราไปเราไปอีตุ๊ดน้อยๆคนสั่น
กาย20 ปี ร้านค้าในตำนาน พี่น้องเคยเห็นแบบว่ารายการนี้อย่างที่ว่ามาไปแบบสัมภาษณ์แม่ค้าก็เป็นแบบสัมภาษณ์แม่ค้า แบบว่าไปเจาะลึกชีวิตแต่ละอันแต่ละคนน่ะนะ
ความทรงจำ
คันแม่นน่ะเนาะเสริมอยากเฮ็ดนี่ อยากถ่ายทำชีวิตแบบ บุคคลที่มีตำนานในหมู่บ้านให้พี่น้องเรารับชมแต่ว่าสัมภาษณ์บ่เก่ง เอาให้บอก แต่ว่ามันก็ต้องตัดต่อให้งามๆเก่งๆเนาะค่อยจะเป็นตะเบิ้ง มีหลายคนอยู่ที่เป็นตำนาน ใจจริงก็อยากสัมภาษณ์สาวประเภทสองแบบรุ่นแม่เบิ้งแต่ว่าเพิ่นบ่ยังเหมือนล่ะค่ะ เพิ่นไปเบิ่นละ ตอนนี้ในหมู่บ้านก็เหลือสาวเสริมกับพี่สาวคนที่ว่าหน้าคือกันนั่นแหละ เฒ่ากว่าหมู่ละ <laughs> เอ้ยเหลือเอื้อยอีกผู้หนึ่งแต่ว่าเพิ่นบ่ได้อยู่บ้านเขา เธอว่าหมู่บ้านฉันจะมีตำนานหลายคนบ้าง
อย่าง
ฉันอยากสัมภาษณ์ป้านอด
ยายต่ำหุงเนี่ย
แม่ยายฮุง
ยายต่ำหุงหนังเย็นเนี่ย พวกละ5 บาท 3 บาทเท่านั้นน่ะ
อันนั้นก็ตำนาน ตอนน้อยๆ แล้วก็อยากไป สัมภาษณ์ ตำนานผัวดก มีเด้พี่น้อง <laughs>
ครับ
มีตำนานผัวดก บ่แม่นกินบ่หมดเด้อค่ะ นี่ไว้สิไว้แหนหลังไหม อายพี่น้องเนาะ มีแต่ไก่พวกเส้นพวกหยังก็หมดแล้วบัดเนี่ยค่ะ อะไรเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็สาวเฉิ่มกับพาพี่น้องกลับมาบ้านนี่แหละ มาบ้านนายหูดำ มาเบิ่งแม่ค้าเพิ่นโทรไปพอดี เพราะว่าอัน มาเอาของเนาะค่ะ ไปเที่ยวไปเบิ่งแล้วก็ได้ราคากัน แล้วก็สิได้เอาของไปขายนำเนาะค่ะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้สาวเฉิ่มแล้วก็นายหูดำนี่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ เฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ